ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ไวรัสโควิดเท่านั้นนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังลูกๆของเราเป็นพิเศษนะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ โรคเลยนะคะ ที่เด็กเล็กมักจะเป็นกันมากค่ะ อันตรายไม่ต่างจากไวรัสโควิดตัวนี้เลยค่ะ จะมีโรคอะไรบ้างนั้นนะคะ อยู่ในป๋องแป๋งชุดใหม่ชุดนี้แล้วค่ะ ชุดสุขภาพดีไปดูกันเลย ชุดนี้มี4เล่มนะคะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยป๋องแป๋งกับโรคมือเท้าปาก แนะนำให้รู้ว่าถ้าลูกเป็นแล้วควรปฏิบัติตัวยังไง ก็ควรนอนพักผ่อนเยอะๆ ไม่ออกไปเล่นนอกบ้าน ควรใส่หน้ากากป้องกันเชื้อแพร่ไปติดคนอื่น ท้ายเล่มก็จะมีบอกวิธีป้องกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีป๋องแป๋งตาแดงเล่มนี้ค่ะ ป๋องแป๋งท้องเสีย เล่มสุดท้ายของชุดนี้คือ ยุ่งยุ่งกับป๋องแป๋ง แนะนำและบอกวิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวลูกของเรามากๆเลยนะคะ การปลูกฝังให้ลูกรู้จักป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ก็สำคัญมากๆค่ะ งานนี้มีป๋องแป๋งออกใหม่ 2 ชุดด้วย นี่เลย ชุดรักโลก เข้ากับเทรนด์ตอนนี้มากๆเลยนะคะ ที่เราจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่เรื่องการลดใช้พลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกหลอดขยะ แล้วก็ขยะพลาสติกทั้งหลาย การทิ้งขยะมักง่าย ไม่ใช่แค่ทำให้บ้านเมืองสกปรกนะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งลงทะเลแม่น้ำก็อาจจะทำให้สัตว์น้ำตายได้เลย เพราะมันคิดว่าเป็นอาหาร พอกินเข้าไปก็ตาย ชุดนี้นะคะมีป๋องแป๋งช่วยลูกเต่า รณรงค์ให้ลดใช้พลาสติก แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดี ป๋องแป๋งรักโลก ลดการใช้พลังงานเช่นน้ำ ไฟฟ้า ขยะของป๋องแป๋ง สอนวิธีการนำขยะมาใช้ซ้ำ รีไซเคิล หรือนำมาดัดแปลงเป็นของเล่นก็ได้ค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ ป๋องแป๋งทำปุ๋ย สอนวิธีลดขยะง่ายๆให้กับเด็กๆนะคะ เช่น การนำมาทำปุ๋ยหมัก อันนี้ทำง่ายมาก แล้วก็สนุกด้วยนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดมีน้อง เป็นชุดสำหรับการเตรียมความพร้อมให้กับลูกคนพี่ก่อนที่จะมีน้องนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นการสอน EQ นะคะ ให้กับลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ รู้จักการรับมือนะคะ อารมณ์เชิงลบนะคะ มี4เล่มด้วยกัน นี่เลยป๋องแป๋งจะมีน้อง ก็เป็นการเตรียมความพร้อมพี่ตั้งแต่แม่ท้องเลยทำไงไม่ให้พี่อิจฉาน้อง หรือว่ารู้สึกไม่ดีกับน้อง ป๋องแป๋งเป็นพี่แล้วครับ เล่มนี้สอนวิธีทำยังไงให้พี่รู้จักการดูแลน้อง ป๋องแป๋งไม่ใช่หมาหัวเน่า ผู้ใหญ่หลายคนชอบแย่เด็ก นี่นี่เดี๋ยวแม่มีน้องใหม่ไม่รักเราแล้วนะ อะไรแบบนี้ สอนวิธีไม่พูดทำร้ายจิตใจลูก แต่ให้รู้จักสื่อสารเชิงบวกกับลูกค่ะ เล่มสุดท้ายของชุดมีน้องคือ ป๋องแป๋งรักน้อง เล่มนี้น่ารักมากๆเลย สอนวิธีให้พี่น้องรักกันเล่นด้วยกันดีๆ อย่าลืมป๋องแป๋ง 3 ชุดใหม่ 12 เล่ม ห้ามพลาดกับ Pass Education